อ่ะผู้ใดมากมวลขอเสียงหน่อยแล้วผัวไขลานจ้า ผัวข่อยเป็นผัวไขลานสั่งได้ทั้งนั้นถอยหลังเดินหน้าบ่มีปากเสียงกับไผเศร้าตื่นก่อนไก่แบกไข่ขึ้นมาเลี้ยงง่ายละปานว่าลูกเทพเลี้ยงง่ายละปานว่าลูกเทพพี่ก็เหี่ยวตีบเสพก็ยังว่าก็ยังว่า ก็ยังว่าก็ยังว่า ยูฮู ผัวข่อยสั่งได้อีหลีข่อยได้ผัวดีอีหลีเด้อจ้า บ่มีทะเลทลายไปใส่มาใส่แล้วกลับต้องเวลาปานว่าละคอยไขลานไว้ปานว่าละคอยไขลานไว้พิษแต่เล้าขี้หายก็ยังว่าก็ยังว่า ก็ยังว่าก็ยังว่า ฮู้ขอเสียงหน่อยจ้า ไขลานเอาเด้อพวกข่อยไขลานละเอาเด้อพวกข่อยย่างน้ำห้อยบังลอดบ่เสือไปทางใดก็น้ำเห็นสู่เมื่อสู่เมื่อไอ้สู่เมื่อสู่เมื่อเสือโลดทาเบิดลานไปเที่ยวงานก็ไขลานเอาไว้ตั้งไว้ใส่ก็มันอยู่ละมองหันมีผัวไขลานเกินดีหลายผู้ใดสนใจเอาไปโลดเอาไป โลด ผัวเจ้าละเป็นจังใดเบิดลานแล้วไปแลกกันบ่ลา ผัวไผละที่แอลดีๆเอามาแลกบางตีแถมเงิน150,000ผัวไผที่ยังมีล้านเอ้าผัวไผที่ยังมีล้านเอามาแลกกันอะเด้อค่ะเด้อค่ะ อะเด้อค่ะเด้อค่ะ วู้ฮู้ เอาไม่พูดไรไม่ผัวที่ต้องไขลานนะขอเสียงหน่อยแล้ว วู้ฮู้ ที่บ้านมีหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ เอามวนมวนนะจ๊ะลำหน่อยแล้ว ไขลานเอาเด้อพวกข่อยไขลานละเอาเด้อพวกข่อยย่างน้ำห้อยบังโลดบ่เสือไปทางใดก็น้ำเห็นสู่เมื่อสู่เมื่อไอ้สู่เมื่อสู่เมื่อเสือโลดทาเบิดลานไปเที่ยวงานก็ไขลานเอาไว้ตั้งไว้ใส่ก็แม่นโยละมังหันมีผัวไขลานเกินดีหลายผู้ใดสนใจเอาไปโลด เอาไป โลด ผัวเจ้าละเป็นจังใดเบิดลานแล้วไปแลกกันบ่ลา ผัวไผ่ที่แอลดีๆเอามาแลกบางตีแถมเงิน150,000ผัวไผ่ที่ยังมีล้านอ่ะผัวไผ่ที่ยังมีล้านเข้าบ้านแลกกันเด้อค่ะเด้อค่ะ เด้อค่ะเด้อค่ะ วู้ฮู้ ใครยังมีไฟขอเสียง ขอบคุณค่ะ โอ้โหสนุกสนานเต็มที่ ยังม่วนอยู่วะคะ สนุกต่อเลยใช่ไหมอ่ะสนุกต่อเนื่องเลยอ่ะใครเต้นนะคะแช่งให้รวยกันเลย วู้ฮู้ ใครเต้นงวดนี้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันไปเลยนะจ๊ะ แช่ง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 ขอแช่งให้รวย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 เอารวยเข้าไป แช่ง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 ขอแช่งให้รวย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 เอารวยเข้าไป มีเมียหลวงเป็นร้อยมีเมียน้อยเป็นพัน มีเพชรทองเป็นตันจากบริวารคนใช้ คนนับหน้าถือตาสร้างวัดว่าให้ทั่วเมืองไทย เฟอร์รารี่โกเก ทั้งปอร์เช่ฟังเพชร รวยเหมือนกับบิลเกตจะเข็ดไหมยังสงสัย รวยไม่มีใครเกินต้องแจกเงินระบายออกไป แช่ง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 ขอแช่งให้รวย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 เอารวยเข้าไป แช่ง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 ขอแช่งให้รวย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 เอารวยเข้าไป วู้ฮู้ ใช้กินแต่ของแพงใบแดงใช้ไม่เป็นเลี้ยงหมาให้นางเบนชูคอเล่นสบายสวมทองคำสร้างโชว์บ้านใหญ่โตละทวังแวสาย รวยจนเป็นภาระ จงรวยซะให้พอรวยจนกว่าจะท้อจะรู้จักพอบ้างไหม รวยจนเบื่อละอายสมน้ำหน้าอยากรวยทำไม แช่งแช่งแช่งเอ้าแช่งขอแช่งให้รวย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 เอารวยเข้าไป แช่ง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 ขอแช่งให้รวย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 เอารวย เข้าไป เสียงอยู่ไหน น่ารักมาก ใช้กินแต่ของแพงใบแดงใช้ไม่เป็นเลี้ยงหมาให้นางเบนชูคอเล่นสบายสวมทองคำสร้างโชว์บ้านใหญ่โตและทวังแวสาย รวยจนเป็นภาระ จงรวยซะให้พอรวยจนกว่าจะท้อจะรู้จักพอบ้างไหม รวยจนเบื่อระอาสมน้ำหน้าอยากรวยทำไม แช่งแช่งแช่งเอ้าแช่งขอแช่งให้รวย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 เอารวยเข้าไป แช่ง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 ขอแช่งให้รวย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 เอารวยเข้าไป ยูฮู แช่งให้รวย ขอบคุณค่ะโอ้โหน่ารักมากๆเลยเอาขอเสียงคนโสดอีกสักทีหนึ่งแล้ว โอ้โหโสดจริงหรือเปล่า น้องอาร์มมาถึงสถานีเลยโสดจริงเหรอถ้าโสดจริงหรือไม่จริงฟังจากปากคนนี้เลยนุจรีศรีราชาจ้า
เอาขอเสียงตากล้องโสดๆหน่อยได้ไหมคะ แสดงว่าไม่มีใครโสดเลยเอามาเลยค่ะโสดแล้วนะคะรู้ยังรู้หรือยังส่งเสียงหน่อยแล้ว สุดยอดค่ะโสดแล้วนะคะรู้ยังรู้แล้วเนาะนะคะรู้ไหมคะ รู้ค่ะรู้นะคะโอเคค่ะเปิดมาเลยค่ะโสดแล้วนะคะรู้ยัง อ่ะน้องๆแดนเซอร์ส่งเสียงหน่อยแล้ว สุดยอด เขาบอกว่าพี่เป็นไมเคิลแจ็คสันเมืองไทยก็เอากับเขาหน่อยก็แล้วกันเนาะ สดแล้วนะคะรู้ยังสดแล้วนะคะรู้ยังสดแล้วนะคะรู้ยังหนูสดแล้วนะ สดแล้วนะคะรู้ยังสดแล้วนะคะรู้ยังสดแล้วนะคะรู้ยัง หนูโสดแล้วนะ หนูเพิ่งโสดสดสดใหม่ใหม่ แช่ว่าใจไว้รอใครสักคนอกหักมาน้ำตาท่วมทนก็ช่างเถอะคนหัวใจโลเล เลิกเสียใจร้องไห้ได้แล้วก็แค่พวกแมวขโมยกินฟรีแอบนอกใจจับได้ที่นี้ก็ทำเป็นตีหน้ เซอร์บาบอ หนูไม่เอาอีกแล้วเอาไหมจ๊ะ หนูไม่เอาอีกแล้วหนูไม่เอาอีกแล้ววันนี้เป็นโสดแล้วโสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยังหนูโสดแล้วนะ โสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยัง หนูโสดแล้วนะ มีความโสดเอาไว้ครอบครองใครอยากจองพี่ก็ต้องจริงใจ อย่าหลอกกันนะหนูเพิ่งเสียใจและหนูจะให้หัวใจทั้งดวง อย่าเจ้าชู้หัวงูลวดลายถ้าพี่ไวไฟน้องจะไม่ยอมควงได้ไม่ดีคิดมันหลอกลวงไม่รักไม่ห่วงหนูยอมขึ้นคานหนูไม่เอาอีกแล้วเอาป่ะ หนูไม่เอาอีกแล้วหนูไม่เอาอีกแล้ววันนี้เป็นโสดแล้วโสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยังหนูโสดแล้วนะ โสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยัง หนูโสดแล้วนะ เอาขอเสียงคอนเสิร์ตที่นี่หน่อยแล้ว สุดยอดรักกันตลอดไปแล้วก็รักกันนานๆแล้วกันนะคะ มีความโสดเอาไว้ครอบครองใครอยากจองพี่ก็ต้องจริงใจ อย่าหลอกกันนะหนูเพิ่งเสียใจ และหนูจะให้หัวใจทั้งดวง อย่าเจ้าชู้หัวงูลวดลายถ้าพี่ไวไฟน้องจะไม่ยอมควงได้ไม่ดีคิดมันหลอกลวงไม่รักไม่ห่วงหนูยอมขึ้นคานหนูไม่เอาอีกแล้วหนูไม่เอาอีกแล้วหนูไม่เอาอีกแล้ววันนี้เป็นโสดแล้วโสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยังหนูโสดแล้วนะ โสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยังโสดแล้วนะคะรู้ยัง หนูโสดแล้วนะ โสดแล้วนะจ๊ะเนี่ยโสดโสดรู้ยัง ขอบคุณค่ะยังไม่หมดเสียงกันเนอะนะคะบอกประกาศไปเต็มที่ไปเลยว่าโสดแล้วนะคะรู้ยังนะคะเอาพบกับน้องแป้งศิริการต่อไปเลยค่ะ
ไหนๆเขาบอกว่าโสดแล้วรู้ยังทีนี้เราก็มามีแฟนกันแล้วนะคะ แฟนส่วนตัวค่ะ แฟนส่วนตัวเนี่ยเราจะไม่ใช้ร่วมกับใครนะคะ สายแรงๆค่ะ เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งนั้นแต่ยังค่ะแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือมีเล่าต้องการบัดนาวเดียวความสาวล่วงวัยโพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์แอดมาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องลาเล่าแต่สำเนาดูดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนใครหรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คเบอร์หรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันคงไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนพอเหลือคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์กดถูกใจถ้าชัวร์ ถ้าชัวร์นี่ตีหัวแล้วล่ะเข้าบ้านเลยนะ โอเค ทักทายคนที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ แม้เมื่อสักครู่นี้มีสายรายงานมาว่าที่ห้องอาหารคุณสาหร่ายโอ้โหจอดดูเยอะแยะเลยค่ะ นักเดินทางที่ลงใต้นะ เชื่อหรือเปล่าหนูทั้งสาวทั้งนั้นแต่ยังค่ะแฟนเอาไว้ใช้ส่วนตัวจะกดไลค์ชายใดที่ชัวร์แฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจเพราะแฟนส่วนตัวไม่ใช่ร่วมกับใคร เชื่องและเชื่อยังมีเหลือมีแล้วต้องการบักนาวเดียวความสาวลวงไว้ โพสต์ลงเฟซผ่านสื่อออนไลน์แอดมาได้จะพิจารณารับหนึ่งอัตราตำแหน่งคนรู้ใจ ไม่ต้องลาแล้วแต่สำเนาดูดีแฟนเคยมีเลิกแล้วไม่เป็นไร ไม่วีนใครหรอกแต่ว่าอย่าขัดใจไม่เช็คว่าหรอกถ้าบอกคุยกับใคร ตอบโจทย์ได้รีบมารายงานตัวมารายงานตัวรีบมารายงานตัว ฉันคงไม่ใช่ใครทำหล่นที่อดที่ทนพอเลือกคนที่ชัวร์คนไม่เคยกล้ากล้ากลัวกลัวแฟนส่วนตัวต้องเลือกด้วยหัวใจหนูจะกดไลค์ก ถูกใจชัวร์ ใช่ทำแฟนส่วนตัว ไม่ใช่ร่วมกับใคร สายแรงๆเลย โอ้โห คนที่กรีดนี่แสดงว่ามีแฟนแล้ว มีแฟนหรือยังคะ ยังแสดงว่ายังเนี่ยไม่กล้าพูดใช่ไหมเนี่ย เขาบอกว่าแฟนส่วนตัวเนี่ยเราจะไม่ใช้ร่วมกับใครรถและสามีเป็นของของเราเนี่ยห้ามใช้ของใครของมันนะคะอ่ะไปสนุกกันต่อส่วนใครที่ยังไม่มีแฟนนะก็ต้องมาบอกว่าขอตัวช่วยมันต้องมีตัวช่วยกันหน่อยใครยังไม่มีตัวช่วยบ้าง เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีตัวช่วยกันหมดแล้วนะ ดูสิว่าจะอาหารอะไรมาช่วยเราได้นะยุคนี้ จ้องตากันมาตั้งนานอาการเธอมีเล็ดในสะดุดต้องสงสัยคิดอะไรใช่ไหมเธอไอเราใจคอไม่ดีชอบที่เขามาขอเบอร์แต่เพื่อนอยู่กันเยอะเธอก็เลยรีบถอยไป ต่างคนก็ต่างขี้อาย จะทำยังไงให้ได้เบอร์ ก็เลยต้องขอตัวช่วยเธอไม่ยอมเล่นด้วยกรรมเทพโปรดช่วยฉันทีก็คงต้องขอตัวช่วยใครก็ได้โปรดช่วยกรรมเทพเล็งโซนให้ที โดนจิตโดนใจให้เธอกล้าพอกว่านี้สะกดเธอไว้อย่าให้หนี5 นาทีเพื่อแลกเบอร์ ไอเรามันก็ยิ่งแท้มากไปก็คงไม่ดีแต่ไม่ใช่คนนี้ที่หัวใจแทบละลายหากเธอมีใจให้กันนะอย่าเพิ่งรีบเดินถอยไปช่วยหยุดก่อนได้ไหมเช็คหัวใจก็แล้วกัน ต่างคนก็ต่างชอบกัน แต่กลัวเธอนั้นไม่กล้าพอ ก็เลยต้องขอตัวช่วยเธอไม่ยอมเล่นด้วยกรรมเทพโปรดช่วยฉันทีก็คงต้องขอตัวช่วยใครก็ได้โปรดช่วยกรรมเทพเล็งโซนให้ที โดนจิตโดนใจให้เธอกลับพอกว่านี้สะกดเธอไว้อย่าให้หนี5 นาทีเพื่อแลกเบอร์ช่วยหน่อยช่วยหน่อยคงไม่ได้เจอกันบ่อยเจอแล้วอย่าให้นั่นปล่อยค่ะไม่อยากปล่อยโอกาสหลุดมือช่วยหน่อยช่วยห หน่อยพักนี้ไม่มีมาบ่อยผู้ชายแมนแมนเกินร้อยก็มันมีน้อยลงไปทุกที ก็เลยต้องขอตัวช่วยเธอไม่ยอมเล่นด้วยกรรมเทพรอช่วยฉันทีก็คงต้องขอตัวช่วยใครก็ได้โปรดช่วยกรรมเทพเล่งโซนให้ที โดนจิตโดนใจให้เธอกลับพอคนเนี้ยสะกดเธอไว้อย่าให้หนี ก็เลยต้องขอตัวช่วยเธอไม่ยอมเล่นด้วยกรรมเทพโปรดช่วยฉันทีก็คงต้องขอตัวช่วยใครก็อยากโปรดช่วยกรรมเทพเล็งโซนให้ที โดนจิตโดนใจให้เธอกลับพอคนเนี้ยสะกดเธอไว้อย่าให้หนี5 นาทีเพื่อแลก ขอเวลาแค่5 นาทีนะ เดี๋ยวนี้แลกเบอร์ละ5 นาทีพอ โอ้โห ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะคะโอ้โห
อ่า
โอ้โห
ทราบว่าที่บ้านก็คงกรี๊ดแบบนี้เหมือนกันนะ
อาเชิญอีกสองท่านด้วยค่
ขอ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
สงสัยพวกเราต้องขอตัวช่วยจริงๆแล้วล่ะ
ทำไมเหรอ
ขอเก้าอี้สัก2 ตัวได้ไหมคะจะเพิ่มความสูงอะค่ะ
ไม่เป็นไร
ยืนสิคะยืน
ยืนแล้ว
ยืน
อ๋อ
ค่ะยืนแล้ว
แล้ว
เราก็ต้องขอเพชรเหมือนกันนะพูดถึงพิธีกร
ยืนกันแล้วแบงค์นี่แน่
เอาเห็นไหมเกี่ยวกันแล้วเห็นไหมเพราะว่าวันนี้เราต้องบอ
อ่ะ
เพชรเยอะเหลือเกินนะ
กว่า เพชรเยอะมากๆนะคะ
แต่ละคน
ใช
7 กะรัตกันเลยทีเดียว
่
สห
เชียว
อันนี้
เพชร7 กะรัตนะ
เราเจอกันแค่3กะลัดก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยเจออีก 4กะลัดที่
อ่าฮะ
เราต้องแบ่งๆกันคุยเพราะว่าเพชรมันเข้าตามากเลยนะคะถ้ามาทีเดียว
เหลือ มันมีแบบว่าความวาวเยอะแยะมากมายนะคะ เปลี่ยนทุกเพลง
แม่ใช่ก่อนหน้าเนี่ยเปลี่ยนทุกเพลงไม่พอนะขอแซวนิดนึงมีการชม
ค่ะ
ว่า
บอกว่านางเอก MV เพลงนี้สวยเล่นเองอะ
นี่ยังไม่ลืมอีกเหรอเนี่ย
ชงเองตลอด
ไม่ลืม
โอ้โห
ไม่ลืมไม่ลืมเราดูตลอดนะคะ
จริงๆเลย ไม่ก็คือจริงๆแล้วหาไม่ได้จริงๆเพราะว่าท่านผู้จัดการบอกว่าเพลงนี้ต้องนางเอกต้องดูบ้านนอกบ้านนอกเขาว่าอย่างนี้
เอาคือหาคนบ้านนอกไม่ได้แล้ว
อ๋อ
คือหาคนบ้านนอก
นี่อย่างเธอบ้านนอกแล้วใช่ไหมเนี่ย
หาคนบ้านนอกเท่าแก้วฟ้าไม่ได้อีกแล้ว
แต่หนูบ้านนอกได้นะคะพี่แก้วฟ้านะ
ยังไงเหรอ
หนูสามารถบ้านนอกได้นะคะ
บ้านนอกได้เหรอ
เผื่อมีเพลงหน้าเนาะ
อ๋อวันนี้เนี่ยเพลงหน้า
แก้ว เว
ผัวไข่ลานป่ะพี่
ลาคุยกับคุณแพมน่ะยืนคุยสิยืนคุย
คุณค่ะ
ไม่เดี๋ยวนะ
ต้องถามว่าข้างบนสบายดีไหม
ถ้าซูมไปที่รองเท้าเนี่ยยืนที่สุดแล้วเนาะ
ยืนที่สุดแล้วต้องดูด้วยนะคะว่ารองเท้าเดียนเนี่ยก็เป็นเพชรเช่นเดียวกันโอ้โห
โอ้โห
พกกองเชียร์มาเองด้วย
อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตผลงาน
จ้างคน 20 20
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
จ้างคนละ20
มีจ้าง 20 ด้วย เดี๋ยวมาอัปเดตผลงานกันดีกว่าสำหรับแต่ละคนนะคะผลงานล่าสุดของแต่ละคน
ค่ะ อืม เอาเริ่มที่พี่ไก่ก่อนเลยดีกว่า
อ๋อ น้องใหม่ล่าสุดนะคะก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะคะ
ค่ะ
ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะ
น้องใหม่น้องใหม่น้องใหม่
ก็ <laughs> สำหรับตอนนุจรีก็ตอนนี้ก็คงจะไม่มีอะไรแรงเกินเศษสตางค์บนหลังตู้เย็น
แรงมาก
นะคะแล้วก็เพลงเร็ว
ตู้เย็นขายดีด้วยช่วงนี้
ตู้เย็นขายดีมากค่ะ
เพราะมันร้อน
<laughs> นะคะ แล้วก็เพลงเร็วก็คือโสดแล้วนะคะ รู้ยังซึ่งกำลังจะเตรียมถ่ายทำมิวสิกค่ะ
ค่ะ อ่า
ค่ะ แล้วก็เพลงที่มอบให้กับคนที่มีความรักทุกๆคู่นะคะพิสูจน์รักนะคะ น้องขอปลอดภัยในอ้อมกอดพี่ ช่วยโอบกระชับหน่อยสิ เสียงเบาจังเลยขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้ ก็อย่างงั้น
ที่เหลือไปฟังใน YouTube เอาแล้วกันนะ
ต้องเปิด YouTube เอานะ
อ่า
ค่ะ
อ่านะคะอ่ะแก้วฟ้าบ้างเมื่อกี้
ใช่ค่ะอืม
ผัวไข่ลาน
อืม ต้องก้าวออกมาหนึ่ง
ดีใจ
ต้อง
ก้าว
มากๆต้องมีความรู้สึกว่า
นี่ทรงผมพร้อมรับมงมากเลยอ่ะ
ไม่ เหมือนตอบคำถามรอบ3คนสุดท้ายว่าใครจะได้มงไปอ่ะ
ต้องยอมแพ้นางจริงๆนะวันนี้
จริงๆ โอ้โห
ต้องบอกว่าทรงผมทรงนี้นะคะดิฉันสั่งตรงมาจากฟาร่าเลยนะคะคือแบบว่าต้องตรงมาจากอเมริกาเลยค่ะทรงนี้
เดี๋ยวได้ยินว่าช่างมาจากนครสวรรค์ไม่ใช่เหรอ
ต้อง เอา จะพูดดังทำไม
เริ่มจะแตกกันแล้วสหเพชรเริ่มจะแตก
น้องเบิร์ต วันนี้เราต้องมาเป็นเกาะเป็นกลุ่มนะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวเราไม่ได้ไปกินทุเรียนระยองหรอกเดี๋ยว
ค่ะค่ะ
อ่า
<laughs> ต้องบอกว่านะคะตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็คือ
อืม
ผัวไขลาน
อ่า
อืม
ต้องบอกว่าแก้วฟ้ามาเปลี่ยนแนวจากนางเอกลิเกหวานๆเรียบๆนะคะแต่ตอนนี้เราไม่เรียบแล้วเพราะเราจะต้องมาร้องแนวหมอล
ค่ะ อ่า
ค่ะ
ำจากตอนแรกที่ปล่อยสไตล์ออกไปก็คือทางภาคใต้
อ๋อ ทางใต้ไป
อืม
ก็คือหลงรักปากใต้กับเพลงสัญญาดอกยาง2บทเพลงด้วยกัน
แล้ว ค่ะ อ่า ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราจึงหันเหไปที่ทางภาคอีสานบ้าง
อ่า
เอาใจพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาชาวอีสานทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ
แมนยีลีจ้ะเอาไหนคนอีสานมีบอกขอเสียงคนอีสานนะจ้า
เออ
โหแน่นสตู
ต่อไปจะต้องเปลี่ยนฉายาแล้วต้องแบบว่าเป็นแก้วฟ้านางเอกลิเกสี่ภาค
ค่ะ ฮะ
เออ
ใช่เลยค่ะเพราะว่า
อีสานเราต้องไปเหนือต่อ
ไปเหนือแล้วก็ไปทางภาคกลางของเราก็ต้องมีอยู่แล้วก็คือลิเกอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะอ๋
นั่นแหละ
อืม
ค่ะก็ขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับบทเพลงผัวไขลานตอนนี้ประกาศรับหานางเอกและพระเอกอยู่ค่ะ
อ
เออน่ะ
เดี๋ยวในท่อนมันมีเหี่ยวเตบเซบแปลว่าอะไรคะในฐานะที่คนใต้เนี่ยไม่รู้อ่ะ
คำว่าเป็นคำถามที่ดีมากๆค่ะ
เหี่ยวเตบเซบเนี่ย
คำว่าเหี่ยวเตฟเซฟหมายความว่าบุคคลใดที่มีสามีแล้วแต่มีความรู้สึกว่าโอ้โหจะไปไหนมาไหนต้องคอยไขลานกันอยู่ตลอดเวลาไปไหนก็ต้องไขไม่งั้นก็คือจะไม่ลุกไปไหนเลยแล้วก็เหี่ยวเตฟเซฟคือเหี่ยวเหี่ยวนั่นแหละค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมคงเข้าใจดี
เหี่ยวมาก
ภาพมาเห็นได้ชัด
เหี่ยวเต็มเซฟ เออ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
นะคะก็เดี๋ยวรอติดตาม
ประมาณนั้น
MV
รอติดตาม MV แล้วก็ขอกันเยอะๆนะคะที่ช่อง
อ่า
Thaichaiyo ลูกทุ่งไทยไม่ลืมกันงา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 น
โอ้โหเพิ่มงานให้เราด้วย
ต้องยาคิวด้วยต้องยาคิวด้วย
เออ
ต้องมี
จัดเต็มมาก
งานแบบว่า
นั่นต้องเรียกท่านไหนฮะ
งานแบบ งานเหมือนกามค้าง
เออ
หลายงานเลย
อ่ะ ไปที่แป้งบ้างค่ะ
แป้งบ้างแป้ง
จริงเหรอคะเนี่ย
ก้าวออกมาหนึ่งก้าวพอหนึ่งก้าว
อะไร
ได้
พอแป้ง
เดี๋ยวยัง
ตำแหน่ง อ๋อเหรอ
อัปเดตผลงานก่อนนี่จะเอาตำแหน่งกันจริงๆใช่ไหม
ค่ะก็ซิงเกิลล่าสุดนะคะที่มี MV เปิดทางช่อง Thaichaiyo นะคะก็เป็นผลงานเพลงรักหลอกๆนะคะก็ฝากแฟนๆช่วยดาวน์โหลดช่วยติดตามขอกันเข้ามาเยอะๆนะคะรักหลอกๆนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ร้องไปนะคะเป็นผลงานเพลงสนุกๆค่ะก็ชื่อเพลงว่าขอตัวช่วยนะคะยังไงก็ขอตัวช่วยขอกำลังใจแล้วกันนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
โอ้โห
หมดสิ้นแล้วนะคะและวินาทีที่สำคัญนะคะว่าใครจะคว้ามงกุฎ
ฉันสินะ ขอบคุณมากค่ะ
ยัง
ยังจ้า
แกฟังไม่ได้
เดี๋ยวนางเอกไม่ใช่เหรอ
แกเป็นเราเป็นนางเอก นะอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ ยุคนี้เป็นนางเอกไม่ได้แล้ว
ต้องหลาย อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกับบรรยากาศ
อีก 4ศิลปินค่ะ
รำวงย้อนยุคกับอีก4กะรัตที่เหลือนะจ๊ะ